สวัสดีครับวันนี้ก็คอกแดนดอกบัวครับก็อยู่กับผมครับครูหมูครับคอกแดนดอกบัวครับ วันนี้อยู่กับ ลายเสือหลังอานครับ ลายเสือหลังอาน วันนี้จะมาพูดนาราสาระนะครับ พอดี ได้ทำคลิปนะครับจะทำคลิปพอดีตัวนี้นะครับจะเดินทางไปเวียดนามนะครับก็เลยจะมาพูดว่า แนะนำหลายท่านนะครับที่มีโอกาสที่จะ นำส่งหมาไปเวียดนามนั้นต้องต้องทำกันอย่างไรบ้าง ก็จะมีการ เตรียมนะครับบล็อก ก็เหมือนกับส่งในประเทศไทยนี่นะครับมีขวดน้ำมีชั้นอาหารแล้วก็มี แผ่นรองซับ ซับฉี่นะครับซับแผ่นแผ่น แผ่นซับนะครับแผ่นซับนะครับด้านล่าง นะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นเอกสาร ใบ สมุดวัคซีนนะครับก็จะเตรียมอาหารไปด้วยเพราะว่า เดินทางไปเวียดนามใช้เวลาสองวันครับ สองวันนะครับอาหาร
สวัสดีครับ วันนี้ก็ คอกแดนดอกบัวครับก็ อยู่กับผมครับครูหมูครับคอกแดนดอกบัวครับ วันนี้อยู่กับ ลายเสือหลังอานครับ นะครับ ลายเสือหลังอานไหนนั่งลูก นี่ วันนี้จะมาพูดนาราสาระนะครับ พอดี ได้ทำคลิปนะครับจะทำคลิปพอดีตัวนี้นะครับ จะเดินทางไปเวียดนาม นะครับก็เลยจะมาพูดว่า แนะนำหลายๆท่านนะครับที่มีโอกาสที่จะ นำส่งหมาไปเวียดนามนั้นต้องต้องทำกันอย่างไรบ้าง นะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ แล้วก็คุยกับคนที่ ต้องการซื้อหมาจากเรานี่แหละครับที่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 เป็นคนเวียดนาม นะครับ คุยกันตกลงกันเงื่อนไขต่างๆนะครับ เงื่อนไขต่างๆได้เรียบร้อยแล้วก็ พอถึงวันนัดส่งอะไรเนี่ยคือคนเวียดนามเนี่ยเขาจะ มีคนกลางที่เป็นคนเวียดนามที่อยู่ในประเทศไทย ครับทำหน้าที่รับหมา นะครับช่วงต่อจากคนไทยไปที่เวียดนาม นะครับ ก็เขาก็สามารถพูดภาษาไทยได้ในระดับหนึ่งนะครับก็พูดได้ดีเลยแหละครับ จากนั้น นะครับ คนเวียดนามคนนี้ก็คือทำหน้าที่แค่รับหมานะครับเขาจะไม่ดูแลหมาเขาจะไม่รับฝากหมาจากเรานะครับก็คือเราเราต้องทำหน้าที่คือคือต้องส่งหมาให้เขาตามกำหนดเวลาว่าเออโอเค นัดรับหมาตรงนี้เวลานี้ นะครับส่วนขั้นตอนว่าเราจะส่งหมาทางเครื่องบินเราจะส่งหมาทางรถ อันนั้นเป็นเรื่องเรื่องของเรา นะครับที่ต้องดำเนินการ นะครับแล้ว มันจะมีคนไทยนะครับที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อ นะครับทำหน้าที่เชื่อมต่อการรับส่งหมาให้กับ คนเวียดนามที่จะนำหมาข้ามประเทศไป นะครับ เขาจะมีคนไทยเขาจะให้เบอร์ให้อะไรมาติดต่อติดต่อเบอร์ไปนะครับก็ประสานกัน นะครับว่านัดส่งกันวันไหนอย่างไร นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ย คนคนที่ซื้อโดยทั่วไปนั้นก็จะ เป็นคนดำเนินการเราก็ได้ ค่าตัวหมาน้องหมาตามที่เงื่อนไขตามตามที่ตกลงกันนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับก็คุยกันมาอยู่ใน ระยะหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้เป็นลายเสือหลังอานนะครับก็ เขาว่าจะไปเป็นพ่อพันธุ์หลักที่เวียดนามเหมือนกันก็รู้อยู่แล้วครับว่าเวียดนามนั้นเขา มีหมาลายนะครับเป็นสายพันธุ์ของเขาเหมือนกันนะครับเป็นหมาลายเสือกันเหมือนกัน นะครับ ก็ เป็นโชคดีนะครับของ ไอ้ตัวนี้นะครับจากคอกแดนดอกบัวครับได้เดินทางไปที่ประเทศเวียดนาม นะครับ เดินทางไปเป็นพ่อพันธุ์ นะครับที่เวียดนามก็ เป็นเคสแรกนะครับที่เดินทาง ไปที่เวียดนามนะครับจากคอกแดนดอกบัวนะครับ เป็นเคสแรกเป็นครั้งแรก โดยผ่าน การประสานงานใน พ่อค้าคนกลางนะคือคือผ่านคนกลางนะครับคือเจ้าของไม่ได้มาเอง ก็จะมีคนประสานงานกับเรามานะครับ หลายๆคอกนะครับอาจจะมีโอกาส ส่งมาไปที่เวียดนาม นะครับก็สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์กันได้หรือส่งหมาไปที่ต่างประเทศ จริงๆจริงๆส่งหมาไปที่ต่างประเทศนี่คุยมาเยอะมากเลยครับใน หลายๆประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นแถวรัสเซีย นะครับ แถวกลุ่ม อี ยู นะครับแต่คือมันจะมีปัญหาตอนนี้อย่างอย่างอเมริกานี่ เขาเปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่คือแต่ก่อนนี้หมาสี่เดือน สามารถไปที่อเมริกาได้แต่ว่าตอนนี้ หมานั้นต้องอายุ เจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือน แล้วก็ผ่านการตรวจเลือด นะครับมันจะมีขั้นตอนตัวนี้มันก็เลยทำให้การจัดส่งนั้นยุ่งยาก จริงๆมันไม่ยุ่งยากครับแต่คือ คนขายโดยทั่วไปเนี่ย คนไทยที่ขายลูกสุนัขไทยหลังอานเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะส่งหมากัน อายุประมาณ สองถึงสาม เดือน นะครับประมาณนี้ แต่ทีนี้พอพอเรา ต้องตรวจเลือดต้องดูแลหมาไปจนถึงเจ็ดเดือนนะครับค่าใช้จ่ายมันมันจะเพิ่มขึ้น นะครับมันจะเป็นเรื่องยุ่งยาก นะครับ ก็ก็เลยทำให้มันมันมันลำบากนะครับอันนี้รวมถึงกลุ่ม อี ยู ด้วยนะครับกลุ่มประเทศในกลุ่ม อี ยู นะครับ ก็ มันจะเป็นเรื่องลำบากพอสมควร นะครับเพราะว่าต้องเลี้ยงหมาต้องดูแลหมาตั้งแต่ช่วง สามสี่ เดือนไปจนถึงเจ็ดเดือนสามเดือนนี่ระยะเวลา สามสี่ เดือนนี่ก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับที่จะดูแลหมาให้ให้ให้เจ้าของใหม่ที่ที่ต่างประเทศ นะครับมันก็จะเลยเป็นเรื่องที่ ยุ่งยาก นะครับ เป็นปัญหาสำหรับคนที่จะซื้อหมาไปต่างประเทศยกเว้น คนที่เขาเขามาเองอะครับมันจะมีคนที่เขามาหาซื้อหมาที่ประเทศไทย นะครับแล้วก็ นำส่งไปที่ต่างประเทศ ด้วยตัวเองนะครับพวกนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ นะครับก็จะจะง่ายหน่อย เพราะว่า หมาที่นำส่ง อี ยู อย่างนี้ก็ต้องนำไปตรวจแลบนะครับตรวจผลเลือดซึ่งคนก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเราก็ต้องอัพราคาที่สูงขึ้นเพื่อที่จะ ให้เราสามารถอยู่ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ที่เวียดนามนี้จะง่ายนิดนึงนะครับจะง่ายนิดนึงเพราะว่า มันมี มันมีตัวแทนของเขานะครับมีคนผู้ตายทุน แต่ยินดีลูกยินดี มีคนเวียดนามนะครับที่เป็นคน ประสานงานให้นะครับก็จะง่ายนิดนึง นะครับ อันนี้เป็น ลายเสือหลังอานนะครับที่ไปเวียดนามนะครับส่วน เดินทางวันนี้นะครับผมก็จะ จัดส่ง นะครับโดย รถของขนส่งเดชานะครับไปส่งที่หมอชิด นะครับก็จะถึง วันนี้วัน วันพุธนะครับวันพุธ ก็จะถึง รถก็จะถึงพรุ่งนี้เช้า นะครับก็จะส่งวันนี้ประมาณบ่ายสองโมง นะครับ บ่ายสองโมงของวันนี้นะครับวันพุธ ลูกหมาก็จะถึงหมอชิดนะครับก็จะมีคนไทย นะครับที่ทำหน้าที่ประสานงานรับส่งหมาเนี่ย มารับสุนัขนะครับที่หมอชิดแล้วนำส่งให้กับ คนที่เขาคนเวียดนามนะครับที่เข้ามาอยู่ไทยแล้วทำหน้าที่ในการที่จะรับส่งสุนัข นะครับ อันนี้เป็นเป็นวิธีการนะครับ ก็เผื่อเป็น หลายๆฟาร์มนะครับได้มีโอกาสนะครับก็จะได้ เป็นแนวทาง นะครับ หมาของเราก็ได้รับวัคซีนได้รับถ่ายพยาธิอะไรต่างๆนะครับก็ปกติตามตามโปรแกรม แต่ว่าดีนิดหน่อยคือเราเราไม่ต้องทำการตรวจเลือด นะครับที่เวียดนามเนี่ยไม่ต้องตรวจเลือด นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขา ขนส่งโดยรถหรือเรือนะครับที่จะไปเวียดนามนะครับ หรือเครื่องก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ก็จะเตรียม บล็อกเหมือนเหมือนกับเราขนส่งทั่วไปครับมีบล็อกใส่ มีอาหารมีน้ำมีขวดน้ำมีแผ่นรอง นะครับปกติ ก็จะมีการ เตรียมนะครับบล็อก ก็เหมือนกับส่งในประเทศไทยนี่แหละครับ มีขวดน้ำมีชั้นอาหารแล้วก็มี แผ่นรองซับ ซับฉี่นะครับซับ แผ่นแผ่น แผ่นซับนะครับแผ่นซึมซับนะครับด้านล่าง นะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นเอกสาร ใบ สมุดวัคซีนนะครับ ก็จะเตรียมอาหารไปด้วยเพราะว่า เดินทาง ไปเวียดนามเนี่ยใช้เวลาสองวันครับ สองวันนะครับอาหาร นะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะมี คนรับต่อนะครับที่หมอชิด ครับก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำน้องหมารอนะครับรอรถ อาบน้ำเรียบร้อยครับตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับรอรถมารับนะครับ รถรับส่งนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ เตรียมเดินทางครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับนำมาฝากกับทุกท่านนะครับ การส่งมาไปที่ ประเทศเวียดนาม นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มอยากลงโต๊ะแล้ว นะครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ